นี่ก็แปดโมงแล้วนะครับแปดโมง ตรงนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับในขณะช่วงนี้นะครับหลวงตาท่านก็ พัก อ่าหลวงตาท่านแวะเข้าน้ำนะครับในช่วงเช้า ครับสวัสดีทุกท่านทุกคน อ่าตอนนี้พระครูบาโอมก็ รอหลวงตาบุญชื่นอยู่นะครับ ครูบา พระครูบาท่านก็รอ <laughs> พี่น้องนะครับ ครูบาพวกเขาของน้ำบ่ครับ อ๋อ ครับผม ตอนนี้หลวงตาท่านก็ออกมาแล้วนะครับ พี่น้องอยากได้ภาพ
มองตรงด้านเหรอ เอา หมดหรือยังครับหมดหรือยังครับเอาเด้อ
นะครับ อ่ะสาธุครับผมเสร็จแล้วครับ สาธุสาธุครับอ่ะ
บุญหลาย
เข้าแถวเลยนะครับ คนไหนหลวงตายังไม่ได้เคาะหัวให้เข้าแถวรอเลยนะครับ อ่าเข้าแถวเลยครับผม
ไปแล้ว เราให้แล้ว ถวายแล้วเนาะ รับพรเอาไม่เป็นไรครับรับพรแล้ว สลับกันเราขยับมาที่นี่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ถวายแล้วเนาะถวายแล้วเนาะโอ้ถวายแล้วไม่เป็นไร ถวายแล้วไม่เป็นไรนะครับ
ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้หลวงตาท่านก็ได้ธุดงค์ต่อนะครับหลังจากที่ท่าน แวะพักเข้าห้องน้ำนะครับ บ้านท่าหินส้มนะครับตอนนี้ หมู่ที่เจ็ดนะตำบลเมืองปออำเภอขุนยวมนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ยกขึ้นนะครับน้ำถวายยกขึ้นนะครับยกขึ้นเลยอ่ายกขึ้นเลย อ่ายกขึ้นเลยนะครับ ไม่เอานะครับไม่เอาไม่เอา ไม่ติดนะครับปัจจัยปัจจัยไม่ต้องถวายนะครับหลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ อ้าว ถวายต้องยกนะครับถวายต้องยกนะครับยกขึ้นเลย ยกขึ้นแล้วเงยหน้าขึ้นมองหลวงตาเลยนะครับอ่า เงยหน้าขึ้นมองหลวงตาเลยยกน้ำนะครับถวายถ้ายกไม่ขึ้นก็แตะเอาอย่างนี้แหละอ่า โอเคนะครับอ่า
นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ
ตาก็บุญมาให้แล้วอ่า
พี่น้องชาวบ้าน นะครับท่าหินส้มนะครับ ที่ท่านมารอรับพรจากหลวงตาบุญชื่นในเช้านี้นะครับเนาะ
โอเคนะครับ กินแล้วครับ กินข้าวหลวงตาครับ ยกขึ้นเลยนะครับยกขึ้นเลยนะถวายต้องยกขึ้นนะครับอ่า เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับอ่าเจ้าหน้าที่มารับของ ที่ถวายหลวงตา
ถอดผ้าถอดหมวกออกหน่อยนะครับ
อ่าถอดหมวกนะครับถอดหมวกถอดหมวกออกเออเอาได้บุญละอ่าตาเป็นบุญมาให้แล้วครับผม
สาธุสาธุครับ ครับ นี่ก็ญาติธรรมที่ท่านมารอ หมอกยังหนาอยู่นะครับหมอกยัง ตอนนี้แปดนาฬิกานะครับแปดโมงกว่าแล้วหมอกก็ยัง ยัง ครับหลวงตา กินข้าวแล้วครับหลวงตา ครับผม
ยกขึ้นนะครับถวายต้องยกขึ้นไม่ใส่ปัจจัยนะครับปัจจัยหลวงตาไม่ได้รับ
หลวงตาถามว่าตั้มกินข้าวหรือยังนะครับ
ยกขึ้นเลยนะครับยกขึ้นเลยถ้ายกไม่ได้ก็แตะ
หลวงตาท่านเป็นห่วงนะครับญาติธรรม นะครับหลวงตาท่านเป็นห่วง ท่านบอกว่าตั้มกินข้าวหรือยังผมกำลังจะเดินมาข้างหน้านะครับ ครับหลวงตาท่านจะเป็นห่วงนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับ เมื่อกี้ท่านถาม ก็เลยบอกว่ากินข้าวแล้วครับ ถ้าตอบท่านว่ายังไม่ได้กินข้าวนี่เวลาท่านเดินไปเจอพี่น้องที่นำกับข้าวมาถวายนี่ ท่านก็จะให้รับไว้นะครับไว้ไป ทาน นะครับเนาะ
อ่าพนมมือนักเรียน
อันนี้ก็เด็กๆโรงเรียน
คนโรงเรียนนี่บอก
โรงเรียนบ้านท่าหินส้มนะครับนี่ เด็กๆที่โรงเรียนบ้านท่าหินส้ม
ไม่ทราบว่าน้ำเราได้เยอะหรือยัง ได้เยอะแล้วจะเข้าโรงเรียนหน่อยนะ
เด็กๆที่โรงเรียนบ้านท่าหินส้มนะครับ
จับจับขึ้นจับขึ้นจับขึ้น เอาเท่าไหร่ท่านเท่าไหร่เท่านั้นเลย เอาให้โรงเรียนเลยเท่าไหร่เท่านั้น
นะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้าครับ
ยกขึ้นเลยนะครับยกขึ้นเลยถ้ายกไม่ได้ให้แตะนะครับให้แตะ
ยก ยกไหวยกเลยนะครับเนาะถ้ายกไม่ได้แต่ไว้ได้ครับ
ยกไม่ไหวให้แตะ อ่า ไม่ใส่ปัจจัยนะครับไม่ใส่ปัจจัยหลวงตาหลวงตาไม่รับปัจจัย อ่า ถ้ายกได้ยกยกไม่ได้ให้แตะนะครับ เงยหน้าขึ้นมองหลวงตาเลย เอ่อถ้าเราก้มหลวงตาก็จะได้ก้มนะครับ อายุท่านมากละ น้ำบางส่วนเอาเป็นน้ำมงคลนะครับแต่ให้ถวายก่อนถ้าขวดเดียวอย่างนี้ท่านรับแล้วก็คืนให้เลย เป็นน้ำมงคลนะครับอ่าเป็นน้ำมงคลที่บ้าน ครับผม
สาธุสาธุครับผม
ครับผม อ่า
สาธุนะครับ เวลาไปเจอ อาหารนะครับเนาะที่พี่น้องนำมาถวายท่านนะครับท่านก็จะบอกว่า ใครยังไม่ได้ทานข้าวนะครับท่านก็จะให้รับไว้นะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชม ตอนนี้ก็ยัง ยังหนาวอยู่นะครับ <laughs> ขึ้นขึ้นเนินนะครับตอนนี้ ขุนยวมนะครับ อำเภอขุนยวมเหลืออยู่ยี่สิบสามกิโลครับนี่ แม่ฮ่องสอนเหลืออยู่เก้าสิบกิโลนะครับ ขุนยวมยี่สิบสามแม่ฮ่องสอนเก้าสิบกิโล จากจุดนี้นะครับจะทำ จากจุดนี้ไปนะครับ เสียงหอบแล้วครับ <laughs> ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดให้ญาติธรรมได้รับชมตลอดเส้นทางเลยนะครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ